ค่ะวันนี้มีรถ Kia Grand Carnival นะคะ มานำเสนอแล้วก็รีวิวให้ชมกันค่ะ และรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Kia Grand Carnival ค่ะ SLX ปี 2019 วิ่งไปอยู่ที่ 140,000 กิโลนะคะ รับรองว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนเพราะมีประวัติเช็คศูนย์ตลอด ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก LED ค่ะ ส่วนประตูด้านข้างนะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ เวลาเปิดใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ กดปุ๊บ เปิดเลยค่ะ
Wow.
ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในรถกันแล้วนะคะ ข้างในเนี่ยนั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วก็เบาะเนี่ยสภาพใหม่มากเหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะข้างใน เนี่ยค่ะ หลังคา Sunroof นะคะ จะมีทั้งห้องโดยสารแล้วก็ด้านคนขับนะคะ แล้วก็จะมีจอทั้งหมด 2 จอ สามารถนั่งดูหนังฟังเพลงหรือว่าเปิด YouTube ดูได้สบายเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับยางใหม่นะคะยี่ห้อมิชลินค่ะ ปี 2023 ด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเพื่อนๆคงอยากรู้ค่าตัวของ Kia Grand Carnival คันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะรถบ้านคุณปิ่นนะคะ ขายเพียง 1,250,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะ เรามีของแถมให้อีก 5 รายการมูลค่ากว่า 50,000 บาท ลูกค้าจะได้ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 35,000 กิโลนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ค่ะ แล้วก็มีฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะคะ แล้วก็ยังมีรถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านฟรีด้วยนะคะ
Wow.
สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปลองรถก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ